สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ จะมาสอนนะครับการเก็บไข่ Ender Dragon และเก็บหัวมังกรนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่รู้เลยนะครับผม เอาง่ายๆหลังจากคุณไข่ Ender Dragon แล้วนะครับ ก็มันจะมีแท่นแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็ให้เรานะครับผมกดไปที่ไข่หนึ่งทีนะครับผมปุ๊บให้วาร์ปไปเลยนะ แล้วไข่มันอยู่ตรงนั้นนะครับผม ผมจะกระโดดลงไปเลย แล้วก็ให้เรานะครับทำการ ขุดลงไป2บล็อกนะครับผม แต่นี่มันมีอยู่แล้วนะครับ ให้มันได้แบบนี้นะครับผม แล้วเรานะครับทำการขุดบล็อกนี้ลงมานะครับผม อ้าว กำ ลืมไปตรงนี้มันเป็นทรายนะ เราต้องตีให้มันว่าไปที่อื่นนะให้มันว่าไปไกลๆ นี่นายช่วยว่าไปไกลๆหน่อยสิ อ้าวไปไหนแล้ว เงอะ หายไปอยู่นู่น อยู่นี่ ใช่ไหม โอ้ มาเป็นดงเลย มาเป็นดงเลยครับท่านผู้ชม แล้วไข่มันอยู่ตรงนั้นด้วยโอ้โห วาร์ปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองทำดู ไม่ได้อยู่ดีเอาได้แล้วนี่ ก็สมมุตินะครับผม ให้คุณผู้ชมนะครับทำการ ขุดให้ได้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย แล้วคุณผู้ชมนะครับขุดตรงนี้ออกนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับเตรียมท็อชมานะครับผม แล้วก็ วางไว้ตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ กดที่บล็อกนี้นะครับทุบออกเลย แค่นี้เราก็ได้ไข่มาแล้วนะ ได้ไข่แต่ผมจะขึ้นยังไง ต่อไปนะครับผมจะไปสอนวิธีการขุดนะครับผมหัวมังกรนะ หัวมังกร เจอแล้ว ก็ ที่จริงนะครับผมมังกรจะอยู่ตาม หัวเรือนะครับผมที่อยู่ใน End City นะครับ ก็ใครหลายๆคนก็อาจจะรู้จักแต่ไม่รู้วิธีเก็บมันนะ วิธีเก็บมันก็คือให้คุณผู้ชมนะครับ Enchant Silk Touch มานะครับผม นะครับ Silk Touch อันนี้เลยนะ ก็ให้เรานะครับ ขุดเลย ขุดไป เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ได้มาแล้วนะหัวมังกร เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ2วิธีนี้นะ คนที่ยังไม่รู้ก็เข้ามาดูนะ ส่วนคนที่รู้แล้วก็ จะดูหรือไม่ดูก็ได้นะครับ แล้วยังไงก็ได้ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ใครที่อยากแชร์เพื่อนๆรู้นะกดแชร์เลย นะ แล้วก็ใครที่ อยากกดติดตามผมกดปุ่ม Subscribe และกดรูปกระดิ่งด้านล่างเลยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนเลย นะครับผม โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะแหลกหรือไม่ก็มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวกันไปก่อนนะครับ ก็ บ๊ายบายครับ